เหรียญผีเงินผีบังบด นี่แหละเงินเหรียญผีบังบด คนบังบดสมัยก่อนผีบังบดเป็นคนแปดศอกเก้าศอก นี่แหละ เขาเอาเงินเหรียญกันห้างมันนี่เงินไปซื้อกันเงินผีบังบดเป็นเงินภูมิแหละภูมิหนึ่งของเขา
อืม
ภูมิบังของผู้หนึ่งคือผีบังบด
กราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินกะอยู่วัด ปูนิคมเนาะค่ะเพิ่นกะ เฮ็ดขันน้ำมนต์แม่นทุกงวดเนาะค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้กะสิมาตามแนวทางจากปูนะคะน้ำตาเทียนนั่นเนาะค่ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางให้ เอฟ ซี ใส่วิจารณญาณในการรับชมค่ะ พี่น้องป้องปายเขามาแล้วค่ะให้กำลังใจกดใจกดแชร์กดติดตามน้ำเด้อค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีเพื่อจะบ่พลาดแนวทางข่าวสารดีๆ จากทางช่องค่ะ เพิ่นเฮ็ดเทื่อใดเลขแม่นตลอดเนาะค่ะ งวดที่แล้วกะ ผีตาแหกเนาะปู่เพิ่นไปเฮ็ดน้ำตาเทียน กะเข้าสามหก เข้าจังๆเด้ค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาตามต่องวดนะคะ ว่าปู่เพิ่นจะ เฮ็ดตัวใดนะคะ
สถานค่าสวดนั่นเดียว
ค่ะ นมัสการค่ะปู่ อันปู่ให้มานี่เหรียญอีหยังก่อค่ะ
อันนี้จีเวทเด็กด้วยนี่นี่เหรียญผีเงินผีบังบด นี่แหละเงินเหรียญผีบังบด คนบังบดสมัยก่อนผีบังบดเป็นคนแปดศอกเก้าศอก นี่แหละ เขาเอาเงินเหรียญกันห้างมันนี่เงินไปซื้อกันเงินผีบังบดเป็นเงินภูมิแหละภูมิหนึ่งของเขา
อืม
ภูมิบังของผู้หนึ่งคือผีบังบด
เหรียญผีบังบด
เฮ็ดเลข พวกนี้จะเป็น สีบอกก็ยังเงินเงินห้างแต่มันคือเงินห้างน่ะมีโชคมีลาภเหมือนกันขนาดนี้
เป็นเป็นเหรียญอันสมัยโบราณบ่ค่ะ
โบราณเป็นเงินเบี้ย เงินเงินเบี้ยใหญ่เนี่ยเบี้ยบด
อื ม
เงินโบราณ
เด้อค่ะ
เอาอธิษฐานดู
เมื่อนี้สิพาเอาเลข
มื่อนี้เสียเด็กเอาตัวนี้ก้อนอยู่นี่
อืม
นี่เพิ่มมาตัวนี้เปิดเปิดตาได้เปิดเปิดตาเมืองเพียงบดเห็นเมืองทองมีเงินเมืองทองสมัยก่อนมีเงินเมืองทองมีไหใส่เห็นเบิดเนี่ยแล้วเพิ่นก็สิเปิดโชคเปิดลาภให้เฮา
อืม
ผีมันนี่สิมักโชคโชคลาภ
อืม
อืม
ค่ะเพิ่นจะโชคให้ลาภอธิษฐานจิตก่อนเนาะ
อาจารย์ปิดกล่องก่อน ไม่ออก
งวดงวดที่แล้วปู่กะให้
นี่เขามาซื้อกันในบ้านเขา
สามหกเนาะอันผีตาแหกไหมที่ปู่ไปเฮ็ด
นี่นี่มันออก แมนแมนเพราะว่าไม่เห็นเขาว่าเพิ่นมาไม่เห็นบอกเจ้าเขียนหาส่องเจ้าไม่เห็นเป็นผู้ของเทียน
ขันน้ำมนต์ เขียนอยู่ค่ะ <laughs> สามหก
ตัวแดงมันว่า ไม่เห็นมาสั่น เอาไปทั้งทั้งกดอินทั้งก่อน
ค่ะเอาไปเทิงก้อนหิน อันนี้สีเฮ็ด น้ำตาเทียน อันอันนี้เหรียญเอียงก่อค่ะลุงค่ะ
แมนตาเทียนก็เอาวงเดียวกันเลยกับแม่สินรามเอาอีกเลย
โอ้เอาก็แม่สินน้ำอันนี้อันนี้
แม่สินรามแล้วก็สิมาอยู่นี่นี่องนาอันมดแล้วนี่
เอาลงแล้วเด้อค่ะเหรียญ
แต่พุ่นบ่ได้หานั่นเพิ่น อ่างน้ำมนต์อ่างนาคาราช
อันนี้คือเหรียญอีหยังก่อค่ะ ปูลืมละ
เงินบางบท
เหรียญบางบทปูได้มาใหม่ๆบ่ค่ะ
เยอะ แมน บางบทได้หลายนิดแล้ว
อืมได้มาโดนแล้วมื้อนี้สิเอาโซ่กับเหรียญบางบท
ในฐานโยม
ปูเพิ่นเฮ็ดน้ำตาเทียนแม่นขนาดเด้อค่ะ
โยมในฐานค่อย
เอฟ ซี
เป็นไหนเอง เตจันจริเทวิมาเนติเตระเถ ตคาเมตุนะมะเมเตตุมิเตตุภูมาเนตุ วิวาจราชราบิตเมนยะคันทัพนาคาปิตันตาทันติเตยัง นิวัตนังสาตโบเมตุสุธัมมะโสนกาโล อายัมมรันตาธัมมะโสนกาโลยัมมรันตาโพบุตตาตันธัมมะโสนกา ขอเชิญเทพเทาเราเทวามจงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์วิมานพรหม ทางสิบหกห้องช่องบนชั้นฟ้าเชิญเสด็จลงมา ตรงแห่งงนเป็นละสักขีในงานมงคลตามแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนาบนภูเขาทองทะเลในวิหารตั้งก็เป็น น้อยใหญ่ คืน พระสุธาในอารามราชรถกระทรวงกลัง กันเดียพระเจ้าได้ยินงอนเงินจะอยู่นำเนาภูเขาเงินนั้นผู้มา ฟังค่อยๆตรงแล้วตรงลงมาสู่ยังพื้นพระสุธาบัดนี กลันมายาสุขีภูมิลินตั้งแต่จิตบุรพามาอีสานตลอด ทุกที ผู้มีญาณเป็นบันดาลมาช่วยหน่วยนา ข้านั้นเดียพระเจ้า ยินก้อนเงิน อยู่นอกภูเขากันนั้นภูผา ปัง ตรงแล้วลงมา สู่ยังพื้นพระสุธาบัจจี กันผลิตแล้วก็ยับยั้งคอยประทับนั่งลงตรงที่ เพื่อเลิกใจในงานพิธี เมื่อวันนี้ จะมีงานทำมงคลเนิน สาธุเด้อสิ่งอะไรแต่ละคนโลกนี้ เจ้าเป็นรัก เจ้าอยู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าคุ้มเจ้าที่ป้าเจ้าเขา นะ แม่ติดลามนะเราเป็นผู้กำนันกินอยู่ผู้ขาบริดูเด้อมาขอหลักมงคลงานปีใหม่เนี่ย ขอให้มีลูกหลานมีโชคมีลาภอ่ามีสุขดีเนาะ มีโชคมีลาภได้แม่เด้อวันนี้มาเลี้ยงดึงคุ้มมานี่เปิดตาเปิดใจเห็นบางบทนี่เปิดออก ดึงคุ้มแม่ติดลามมาพร้อมไปกันเด้อนี่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทเทอัตทวีสัญจทวาจสัญจสหัตตะเกปัญจจตสหัต สานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสัมกัมจะอาทะเรนนามามิยังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันตเวนอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสตุสัมปูนเทนะวุตตรสเตอันทจันตาลีสสหันจะเกเวนสติตสสหันจานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสัมคัมจาอันตเลนนามามิยังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพวุปันตเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสตุเปิดดวงเด้อแม่เด้อมื้อนี้เปิดดวงเป็นดวงเป็นเลขให้เพิ่นเด้อระยะยายแล้วเถอะเอาเป็นตัวเด็ดๆตัวมื้อนี้ จะได้มาเลี้ยงหัวหมู มันได้ไปบนบานศาลเก่าลูกหลานบนบานศาลเก่าก็ได้มาได้เด้อแม่เด้อ อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูจาจะปูชนียานังเอตัมมังกรมุตตมังปฏิลูปเทสวาโสจะปุพเพจักตปิญญาตามอันตสัมมาปฏิทินใจตัมมังคลมุตตมังพาหุสันจันจะสิปัญจวินโยลจตุสินจิโตลสุภาสิตามจยาวาจังอิทวาหุรังวาสักเชสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังนันติตถาคเต มะอิธัมปิพุนเทรัตนังปณีตัมเยเตนะสัมเจนะสุวัตติโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณีตัมยคาสกา สขายางสขามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิมจิอิธัมปิธัมเมรัตนัมปณีตัมเยมเตนะสัมเจนะสุวัติโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณีตัมยคาสขาสังคนามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัมเยเตนะสัมเจนะสุวัติโหนตุ ม ตาเงินล้าน บัดนี้ เอาไปละตัวหนึ่งเด้อ สองตัว สัมปริจามินาสังสีโมพระมาเตมาเทวาวิลาวาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเทวหูรินโมพุทธยังเวลายิกาเวลาตาสีเวลายิริโยพุทธสัมมนิมนาพุทธสัมมโสม สัมปริจามิเพลงเพลงบาบาลือลือสัมมิญาสังสีโมพระมาเตมาเทวาวิลามิมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเทวหูรินโมพุทธยังเวลาวิสีพุทธสัมมนิมนาพุทธสัมมโสมสัมปริจามิเพลงเพลงพลาพลา ลือลือ สัมมาทินานีนาสังสีโมพระมาตมหาเทวาวิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวนิเทวหูตินะโมพุทธยังวิลายิกาวินาตาสีวิลายิติโยพุทธสัมมนิมนาพุทธสัมมตุม สัมมติมิเพ่งเพ่งบาบาลือสัมมติญามินาสังสีโมพระมาตมหาเทวาวิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ วันตุเมมิเทวหูตินะโมพุทธยังวิลายิกาวิลาสีพุทธสัมมนิมนาพุทธสัมมตุมสัมมติยังเพ่งบาบาลือสีโมมาเทวาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตปะหูรินะโมพุทธยังวิลายิงกาวิลายิพุทธสามณิมานาพุทธสามตุมสัมมนิจมิเปร่งเปร่งมาพามอาเลเรตัมมินานิโมมาเตมหาเทวาวิลาปุญโญมาลาโภ วันตุเมมิเตปะหูรินะโมยังวิงกาวิลายิพุทธสามณิมานาพุทธสามตุมสัมมนิจมิเปร่งเปร่งพามอาเลเรตัมมินานิโมมาเตมหาเทวาวิวันตุเมมหาปุญโญมาลาโภวันตุเมมิเตปะหูรินะโมพุทธยังวิลายิงกาวิลายิพุทธสามณิมานาพุทธสามตุมสัมมาทิจามิเพลงเพลงพาพา มาตมาเทวาเวรมีมหาปุญโญมีมหาปุญโญมีเทปุญโญพุทธยังวิรายิงกาวิรายิพุทธสามณิมานาพุทธสามตุมสัมมาทิจามิเพลงเพลงพาพา
เทียนผีตายโหง
อาเลเรตัมมิมายะติมามีมหาปุญโญมาเทปุญโญพาพา วันตุมีมหาปุญโญมาลาวันตุมีมหาปุญโญมานิมานาพุทธสามตุมสัมมาทิเพลงเพลงพาพาเลเรมาตมาเทวาเวรมีมหาปุญโญมาลาโภ วันตุเมมิเตปะหูโมบุระยังยังยังยิงปุระมณิมานาบุระสัมมาโนสัมมาทิมิเพ่งเพ่งปะปามอาเรเรมาตมาเทวาบันนิมาปุญโญมาลาโภ วันตุเมมิเตปะหูโมบุระยังยังยังยิงบุระสัมมานิมานาบุระสัมมาโน สัมมาทิมิเพ่งเพ่งปะปาเรเพ่งปะปามาตมาเทวาบันนิมาปุญโญมาลาโภ วันตุเมมิเตปะหูโมบุระยังยังยังยิงปุระสัมมานิมานาบุระสัมมาโน สัมมาทิมิเพ่งเพ่งปะปาเรเพ่งปะปา
สามเจ็ดเจ็ด เนาะงาม
ลมมันฝันกับลมมันฝันกับ เส้นได้บ่ไหนเส้นไหนก็นั่นเขาเขาตังที่เนี่ย ปูได้เปิดถ้ำเปิดยาเด้อมาดับปฏิสารแบบป้าในดอก
อันนั้น
แม่น
เนี่ย
ตัวใดยาย เอา
อืม อันนั้นก็เป็นหนึ่งหกหรือสองหก
สองหกเนาะ
นี่มันได้เงินหมื่น หกหนึ่งหก
ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าชอบก็สามเจ็ดห้าค่ะหกห้าสองหกห้าเจ็ดนะคะหกสามหนึ่งค่ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบ
เจ็ดมัดเลยเลขสามหนึ่งสามอืม
ในตัวเลขของปูกับพิจารณา
เด็กเจ็บนี่
เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
หกสามหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี โชคดีปีใหม่เนาะค่ะ
สามตัวนี้เกี่ยวเด้อหกสามหนึ่งเกี่ยว
ให้โชคให้หมานเนาะค่ะเดือนมกราคมเขามาแล้วค่ะ
สามหนึ่งว่าซั่นครับเนาะแต่ว่าตั้ง
โชคโชคมันหมานร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคนค่ะ
ขึ้นเป็นเป็นตัวนี้ก็เลยลง
จดไว้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ
ใช้วิ